สวัสดีครับผมซีช่องซีแอลนี่ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับอนิเมะซีรีส์นะครับผมเป็นมังงะก็ว่าได้นะเป็นเนื้อหาจากมังงะส่วนใหญ่เลยนะครับตัวละครประวัติตัวละครในเรื่องมหาศึกคนชนเทพนะครับซึ่งเป็นอนิเมะและมังงะนะครับมังงะที่ดังมากๆแต่ส่วนอนิเมะก็ค่อนข้างงานเผาหน่อยๆนะครับเพราะว่าคนผมเป็นคนที่อ่านมังงะมาก่อนก็เลยคิดว่ามัน มันค่อนข้างแย่แต่ผมว่าก็ถือว่าดูได้นะพอได้พอดูพอใช้ได้เลยทีเดียวก็ถือว่าใช้ได้ครับเพลงประกอบอะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะครับผมวันนี้จะมาทำประวัติเกี่ยวกับคุณพ่อของเรานะเป็นทำไมเรียกคุณพ่อว่าเขาคือมนุษย์คนแรกของโลกนั่นเองเป็นชายคนแรกของโลกเลยนะผู้ให้กำเนิดพวกเราผู้ให้กำเนิดมนุษยชาติเลยนั่นเองนะครับผมอดัมนะครับในมหาศึกคนเทพตำนานก็จะดูบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะครับอดัมเนี่ยเขาเป็นมนุษย์คนแรกของโลกเกิดจากพระเจ้านะพระเจ้าเป็นคนสร้างเขาขึ้นมาเขาเหมือนเป็นร่างก๊อปปี้ของพระเจ้าอะไรอย่างนี้เลยในเรื่องมหาศึกคนเทพได้ตัดได้กล่าวอย่างนี้นะครับซึ่งประวัติอดัมก็ในเรื่องคนชนเทพก็จะมีบอกอยู่ว่าอดัมเนี่ยเกิดมาจากพระเจ้าเป็นร่างก๊อปปี้ของพระเจ้านะครับแล้วแล้วพระเจ้าก็ได้สร้างอีฟนะหรือเอวานั่นเองนะครับเป็นผู้หญิงเอ่อผู้หญิงคนแรกของโลกเลยก็ว่าได้เป็นแม่ของโลกของพวกเราเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ เอวากับอดัมรักกันดีนะครับแล้วมีวันหนึ่งนะครับเอวาเนี่ย นะครับผมได้ไปเจอต้นไม้ที่มีผลแอปเปิลต้องต้องห้ามมันเองแล้วปีศาจงูที่มาเป็นผู้เฝ้าต้นไม้แห่งนี้นะครับก็ เอ่มจะมาแบบข่มขืนเอวาเอวาเพราะว่าแบบโอ้โหเอวาสวยอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับแบบสวยแล้วก็น่ารักอะไรอย่างนี้นะครับปีศาจงูเลยจะมาแบบอืมมันต้องเป็นของข้าแหละวะเอออะไรประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเอวาก็ขัดขืนแบบเรามีแบบสามีเขามีคู่ครองแล้วอาดามอะไรอย่างนี้นะปีศาจงูแบบโกรธแค้นมากแต่ความรักที่มีกับกลายเป็นความโกรธนะครับทำให้ปีศาจงูนั้นได้หยิบแอปเปิลต้องต้องคำสาปมาแล้วก็กัดนะครับแบบชิ้นมันทีเดียวนะครับปีศาจงูแบบ กินได้ไงแบบไม่สนใจแล้วรวมความผิดว่าอาดัมคนกิน ไอ้ชื่อไม่ใช่อาดัมเอวาคนกินแอปเปิลคำสาปนั่นเองนะครับผมแล้วเอวาก็ถูกตัดศาลตัดสินนะของเทพนะครับว่าจะถูกแบบลงโทษและไล่จากไล่ออกจากสวรรค์อาเดนเอเดนเอเดนเลยจากบนสวรรค์นั่นเองนะครับผม ก็คือมีโอกาสไล่ออกจากสวรรค์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะอยู่ต่อนั่นเองปีศาจงูบอกฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหมไม่ยอมไม่ยอมเป็นคู่ครองของข้าก็ก็ออกไปจากสวรรค์เอเดนไปเลยไปเอวาฮ่าฮ่าแถมในนั้นนะครับก็มีชายคนหนึ่งนั่นเองครับเอ๊ะผมขอเล่าก่อนละกันคือในระหว่างที่เอวาโดนตัดสินอยู่มีนกนะครับอดัมเนี่ยเป็นชายคนแรกของโลกอ่ะซึ่งมนุษย์ก็จะมีเอ่มตอนนั้นก็มีมนุษย์แค่สองคนคือเอวากับอดัมอดัมก็มีเพื่อนเป็นพวกสรรพสัตว์ใช่ไหมแล้วนกที่เป็นเพื่อนกับอดัมเนี่ยก็ได้มาบอกข่าวนะผ่านแบบผ่านภาษาของเอ่มของสัตว์อะว่าแบบเอวาถูกลงถูกจะแบบไล่ออกไล่ ออกจากเอ่อสวรรค์เอเดนแล้วนะแต่มันแต่เอวาเอ้ยแต่อาดัมรู้อยู่แล้วครับว่าเอวานั้นเป็นคนดีเอวานั้นไม่ ไม่โกหกแล้วก็ไม่ขโมยไม่แอบ ทำสิ่งต้องห้ามนะครับ อาดัมก็เลย เอาตะกร้านะครับใส่ผลแอปเปิลต้องสาปแล้ว เอิมกัดเดินเดินไปกินไปโชว์เลยนะครับว่า เขายอมทำผิดยอม ทำผิดเพื่อไปอยู่กับเอวาเองถึงเอวาถูกไล่ ลงและ ถ้าเอวาถูกไล่ออกลงจากสวรรค์เอเดนโดยความไม่ไม่ยุติธรรมเขาก็จะไปด้วยไปสร้างสวรรค์ของเรากันเอวาไปสร้างโลกของเรากันไปสร้างมนุษยชาติที่เป็นที่รักเป็นลูกหลานของเรากันและอาดัมกับเอวาก็ลงไปจากสวรรค์เอเดนนะครับเออก็เล่าก่อนแล้วกันก่อนนั้นคืออาดัมก็ได้ต่อสู้กับปีศาจงูนั่นเองแต่ก็ชนะปีศาจงูได้อาดัมมีถ้าไม่ตายคือเนตรเทศรักก็จะคล้ายๆกับเนตรวงแหวน <laughs> ของเอ่อฮากาชิอะไรประมาณนี้ในนารูโตะนะก็ใครไม่รู้จักก็สามารถไปดูได้นะผมว่าน่าจะรู้จักกันหมดแหละนะเพราะมันดังมากเลยแหละนะก็นั่นแหละสามารถลอกเลียนแบบก๊อปปี้ถ้าไม่ตายได้ปีศาจงูมันใช้อะไรใช้กรงเล็บแหลมคมมาโจมตีอดัมอดัมหลบได้ใช้แล้วก๊อปปี้มือกลายเป็นกรงเล็บแล้วก็ เสียบปีศาจงูแบบ <laughs> หั่นปีศาจงูไปชิ้นๆเลยแล้วก็ได้ ได้ไปกับเอวาลงไปสร้างสวรรค์ในโลกมนุษย์กันนั่นเองในจุดกำเนิดนะครับผมแล้วก็อาดัมเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้คู่ที่สองนี่เองเป็นคู่ต่อสู้ที่สู้กับเทพซุดนั่นเองนะครับก็ใครอยากรับชมว่าคู่นี้ใครชนะและแบบมันขนาดไหนซึ้งขนาดไหนเศร้าขนาดไหนและเกิดเหตุการณ์อะไรมาในศึกครั้งในศึกคู่ที่สองมันจะมารับชมต่อไปคลิปนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติอดัมในมหาศึกคนเทพอย่างเดียวนั่นเองแต่คลิปนี้ถ้าใครชอบอดัมใครรักอดัมพ่อสุดที่รักของเรา ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วย ซี แอ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ